มาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่สำหรับเช้าวันนี้นะฮะจากฟากฝั่งของพลังงาน
ครับ
ล่าสุดทางคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานก็เปิดเผยถึงแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับที่เรียกสั้นๆกันว่า PDP สองศูนย์สองสี่
ครับ
โดยจะมีการกำหนดให้มีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นและเร็วขึ้น เช่นนะครับในส่วนของการเร่งดำเนินโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ใหม่จากเดิมกำหนดให้จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบ รวม สองหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์นะครับหลังจากปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไปซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการปรับให้เร็วขึ้นโดยให้มีโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ใหม่เข้าระบบอีก หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์นะฮะก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์เนี่ยก็ไปเข้านะฮะทยอยเข้าหลังปี สองห้าเจ็ดสาม เป็นต้นไป
ครับ
ทางนี้ก็เพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้นสามารถบรรลุเป้าหมายแผนการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศนะครับหรือที่เรียกกันว่า เอ็น ดี ซี ลงได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมนะครับอันนี้ในแง่ของการเร่งนะครับขณะเดียวกันฮะมีรายงานจากทางกระทรวงพลังงานนะครับโดยสำนักงานคณะนโยบายและแผนพลังงานนะครับหรือว่าสนพนะครับว่าความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางสนพเองก็เตรียมจะมีการเสนอนะครับแผน PDP ตัวนี้เข้าเสนอในที่คณะรัฐมนตรีนะครับเพื่ออนุมัติภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาถือว่าล่าช้ากว่าก็เป้าหมายเดิมค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับเดิมเนี่ยเขาจะมีการเสนอเข้าครม.ในเดือนนี้นะครับแต่ก็ขยับไปเดือนหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ PDP สองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็ล่าสุดก็มีการปรับปรุงและก็มีการพัฒนาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่มีการทำประชาพิจารณ์นะครับเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองครับก็เอาง่ายๆคือกระทรวงพลังงานบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าครม.ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ท่านนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็มีการประเมินนะครับว่าในช่วงปี หกแปดถึงหกเก้า ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.จะเริ่มมีการทยอยประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับโดยเฉพาะโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ใหม่ที่จะเข้าระบบ ได้ หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเร็วกว่าแผนเดิมที่วางเอาไว้ โดยจะมีการทยอยนะครับ จำหน่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ที่ระบุในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่เรียกกันว่า เอส ซี โอ ดี เนี่ยให้แล้วเสร็จก่อนปี สองห้าเจ็ดสาม ทางนี้กลุ่มผู้ผลิตที่มีความสามารถเข้าร่วมประมูล และมีศักยภาพนะครับโดดเด่น ก็จะประกอบด้วยบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือ Gulf โดยมีความสามารถในการยื่นประมูลได้มากที่สุด สี่พัน ถึง ห้าพัน เมกะวัตต์ รองลงมาจะเป็นบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Utilities and Power จำกัดมหาชนหรือ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เมกะวัตต์ บริษัท บี กริม Power จำกัดมหาชนหรือ บี กริม จะสามารถยื่นได้ประมาณ สามร้อย ถึง สามร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ ตามมาด้วย Global Power Synergy นะครับหรือว่า จี พี เอส ซี ก็สามารถที่จะยื่นได้ สามร้อยถึงห้าร้อย เมกะวัตต์ และกันกุล Engineering สามารถยื่นได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมกะวัตต์ครับ
อืมนะครับแล้วก็ทางตัวของบัวหลวงเองเขามีการประเมินนะครับว่ากำไรในแต่ละโครงการนะครับเขามีการประเมินอย่างนี้ว่าโครงการพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หกถึงเจ็ด ล้านบาทนะฮะอันนี้กำไรสุทธินะต่อ สิบ เมกะวัตต์นะครับแล้วก็พลังงานลมเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทต่อ สิบ เมกะวัตต์นะครับแล้วก็แล้วก็ลงโครงการพลังงานแสงอาทิตย์พ่วงแบตเตอรี่นะครับก็จะอยู่ที่กำไรนะครับ สิบห้า ล้านบาทต่อ สิบ เมกะวัตต์ดังนั้นนะครับบริษัทที่ร่วมประมูลโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ในครั้งนี้ก็จะมีกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านบาทต่อปีคิดจากจำนวนหนึ่งเมกะหนึ่งเมกะวัตต์ที่ทาง กระทรวงพลังงานเนี่ยเร่งในครั้งนี้นั่นเองนะครับนะฮะ
พร้อมกันนี้ก็มีการทำตัวเลขออกมานะครับ บนสมมติฐานหากว่า กอล์ฟเนี่ยชนะการประมูล
ครับ
ล็อตใหม่ ถึง ห้าพัน เมกะวัตต์ก็จะส่งผลให้มีประมาณการกำไรระยะยาว ที่ปรับตัวสูงขึ้นราว สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้กรณีของกอล์ฟ
อือหือ
ถ้าเป็นกรณีของ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี หากชนะประมูลได้ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ก็จะส่งผลให้ประมาณการกำไรระยะยาว ปรับเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน B Grim Power หากชนะประมูลรอบใหม่ได้ สามร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ ก็จะส่งผลให้ประมาณการนั้นปรับตัวสูงขึ้นได้อีกราว สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ครับ
ก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับแผน PDP ฉบับแก้ไขปรับปรุงตรงนี้ที่จะมีการเร่ง
อืม ครับ
เอาไฟฟ้าจากโซลาร์ฟาร์มเนี่ยเข้าระบบ ให้ได้มากขึ้นให้ได้เร็วขึ้น
อืม
นะฮะจากเดิมเนี่ย สองหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์ตั้งเป้าว่าจะไปเกิดขึ้นทีเดียวหลังปี สองห้าเจ็ดสาม
อ่า
แต่ดูแล้วเหมือนจะไม่ทันการนะฮะทางปลัดกระทรวงพลังงาน
ครับ
ก็ได้ออกมาส่งสัญญาณนะว่าจะมีการเอา หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์แรก
อ่า
มา ซี โอ ดี ก่อนปี สองห้าเจ็ดสาม ซึ่ง
ครับ
แน่นอนฮะถ้าเช่นนี้แล้วเนี่ย หลังจากนี้ก็คงจะมี การประมูล
อือหือ
ครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อืม อ่าครับ
นะเป็นอย่างน้อย
อืม
ฉะนั้นน่าสนใจท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะค่าไฟมันแพงอยู่แล้วนะ
อือหือ
อัดกำลังการผลิตเข้ามามันจะไม่ทำให้แพงขึ้นหรือ
อืม <chuckles> เอออัดเข้ามาอีกนะฮะครับ
นะ ก็ผมว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของการชดเชยนะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยออกมาโอเคอาจจะมี
ครับ
reserve
อือหือ
ที่สูงขึ้นในระยะนี้แต่มองภาพไปข้างหน้าคือต้องบอกว่ากรณีโรงไฟฟ้าที่เป็นสัญญา
อ่า ครับ
เอส พี พี เนี่ย
อือหือครับ
มันทยอยหมดอายุลงนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อมันลดลงไป
แล้วเวลา เอส พี พี หมดอายุลงเนี่ยอย่างก่อนหน้านี้เขามีโครงการ replacement
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็แปลว่าเมื่อก่อนอย่าง เอส พี พี โรงหนึ่งถ้ากำลังผลิตติดตั้ง หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ
อือฮึ
ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์เนี่ย
ครับ
เขาสามารถขายไฟเข้า grid
อือฮึ
ก็ที่พวกเราต้องไปจ่ายค่าไฟกันเนี่ย
อือฮึ
เขาขายไฟเข้า grid ได้อยู่ที่ เก้าสิบ เมกะวัตต์
อ่าอ่าใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ขายเป็น private พี พี เอ อีกสามสิบ
ครับ
เมกะวัตต์
อ่า
นะ
ครับ
ภายใต้เงื่อนไขของ replacement
อือฮึ
พวกที่เคยขายเข้า grid ได้ เก้าสิบ ก็จะกลายเป็นขายเข้า grid ได้แค่ สามสิบ เมกะวัตต์
อ๋อ
อีก เก้าสิบ เนี่ย
ครับ
ต้องไปหา private พี พี เอ กันเอาเองเป็น industrial unit
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็หายไปหกสิบเมก
หายไป หกสิบ ต่อโครงการละ
ต่อโครงการอ่า
อันนี้สำหรับพวกสัญญา เอส พี พีแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกโครงการที่ยื่น
ครับ อือฮึ
ขอต่อ
อืม
ตัว replacement
อ่าอ่าใช่
เพราะ replacement มันต้องลงทุนใหม่
อ่าใช่
ฉะนั้นหายไปหลายโครงการเลยครับ ตรงนั้นผมว่าก็หลายพันเมกะวัตต์แล้วนะ
อ่าใช่เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าเขาลงทุนใหม่เนี่ย มันไม่ได้เหมือนเดิมนะขายให้
อืม
ขายให้การไฟฟ้า ได้น้อยกว่าเก้าสิบก็ต้องไปดูถ้าลูกค้าเขาไม่มีเขาก็ไม่คุ้มที่จะลงทุน
ครับ
ก่อสร้างเพิ่มเติมถูกป่ะฮะตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยในแง่ของไฟฟ้าพลังงานทดแทน อย่างพวกโซลาร์ฟาร์ม
ครับ
รุ่นแรก
อือหือ
นี่ adder ทยอยหมดกันแล้วนะ
เออเออใช่
ใช่ไหมอย่างกรณีของ เอส พี ซี จี
อ่าใช่
กรณีของ อี เอ
ครับ
นะฮะโครงการที่นครสวรรค์นี่หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วฮะแล้วก็ปีหน้าต้นปีนี้ลำปางจะหมดอีกแล้ว
ลำปางก็หมดเหมือนกัน
อ่าจะหมดเหมือนกัน
ฉะนั้น adder ตรงนี้หมดเนี่ย
ครับ
นะมันไม่ต้อง มีการเอามา อยู่ในสมการ
ครับอือหือ
นะฮะเฉลี่ยรวมค่าไฟ
อ่าอ่าใช่
ถูกไหม adder ส่วนนี้ก็หายไป
ใช่นะฮะถ้ารุ่นเดิมๆอย่าง S เอฟ พี ซี จี เนี่ยเขาแปดบาทนะคุณว่า
อืม
อย่างของตัวของ อี เอ เนี่ยก็ประมาณสักหกบาทเจ็ดบาท
ครับ
ย่อยลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ
ขณะเดียวกันถ้าเราดูเงื่อนไขของราคา รับซื้อไฟในรูปแบบ Feed in Tariff
ครับ
ของการประมูล รอบล่าสุดเนี่ย
อือหือ
อย่างพวกโซล่านี่ลงมาเหลือเมกะวัตต์หนึ่งขออภัยกิโลวัตต์หนึ่งนี่ประมาณสักสองบาทกว่าๆสองบาทสิบตังค์
อ่าใช่ใช่ลดลงมาอย่างมีนัยยะนะ
คือลดฮวบเลย
ลดฮวบเลยลดฮวบเลยนะครับ
จากเมื่อก่อนถ้าเทียบอย่าง adder นี่แปดบาทบวกไฟฐาน
โอ้โห อ่าใช่ก็ตกประมาณสักเก้าบาทกลมๆนะแปดบาทก็
อุ้ยเก้าบาทน้อยไป
น้อยน้อยไปใช่ป่ะฮะอ่า
ไฟฐานเท่าไหร่
อ๋อไฟฐานสามอ่าสามบาทกว่าเออ
สามบาทกว่า หน่วยนึงเนี่ยสิบเอ็ดบาทกว่า
อ่าอ่าอ่าบวกขึ้นมานะเออครับ
ถูกเพราะ adder ไง add เข้าไปอีกแปดบาท
เออ
งั้นตรงนี้หายวับไปเหลือแค่สองบาทสิบตังค์
ครับ อืม อ่าใช่นะครับ
หายไปเก้าบาทต่อหน่วย
อืมนะ
อ่าผมว่าเนี่ยแหละบวกลบคูณหาร
ครับ
เราจะมี reserve ที่เพิ่มขึ้นแต่ผมว่าราคาค่าไฟนะในท้ายที่สุดเมื่อ
อือหือ ครับ
ทุกอย่างมันเข้าระบบตามเป้าหมาย
อือหือ
เช่น สองหมื่นสี่พัน เมกจากโซล่า
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นโซลาร์ฟาร์มหรือโซลาร์พ่วงแบตอันนี้อาจจะผสมรวมๆกัน
อือหือ
แต่ด้วยเงื่อนไขค่าไฟใหม่มันแค่สองบาทสิบตังค์สองบาทสิบกว่าตังค์เนี่ย
อือหือเออ
มันจะทำให้ค่าไฟที่เราใช้กันเนี่ย
อือหือ
ท้ายที่สุดแล้วมันจะลดลง
อืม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 ครับ
นะ reserve จะมีสูงขึ้นแต่ค่าไฟจะลดลง
อ่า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 ใช่ใช่
เพราะไอ้เงื่อนไข
เออ
บ้าๆบอๆ adder แปดบาท
<laughs> มันไปละจะหมดไปละ
นะหรือไอ้ feed in tariff ไอ้รุ่นมันจะมีรุ่นห้าหกหก
อ่าใช่ เออห้าหกหก
นะ ก่อนห้าหกหกมันมีหกห้าสิบด้วยเปล่า
อ่าใช่นะหกห้าสิบแล้วก็ห้ากว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
มันจะทยอยหมดอายุไป
ไล่มาเรื่อยๆอ่าใช่ครับ
ถูกไหมงั้นไอ้ค่าไฟโดยเฉลี่ยมันจะต้องลดลง
อืมอืมนะครับอันนี้ก็ในส่วนของไฟฟ้านะครับมันมีอีกเรื่องนะฮะมีความคืบหน้านะครับคุณประภาเรื่องที่ จำคงจำก็ได้ฮะในแง่ของพลังงานทดแทนเฟสสองนะฮะก็ล่าสุดนะฮะทางกกพนะครับโดยคุณพูนพัฒน์ ลีสมบัติไพบูลย์นะครับเลขาของกกพนะครับเลขาธิการกกพก็บอกว่าตอนนี้กกพนะครับอยู่ระหว่างการเตรียมออกประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนหรือว่า feed-in tariff นะครับ งวด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับรอบใหม่นะครับก็จริงๆนะรอบสองเนี่ยประมาณสัก สามพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้า เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับภายในเดือนกันยายนนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะกกพจะพิจารณารับซื้อไฟจาก การประเมินความพร้อมตามเกณฑ์คะแนนคุณภาพนะครับที่ได้จัดทำไว้โดยไม่ต้องปรับปรุงแก้ไขคำเสนอขายไฟใหม่นะครับในปริมาณการรับซื้อไฟเนี่ยก็จะรวมไม่เกินหกร้อยเมกะวัตต์ในส่วนของ ไฟฟ้าที่เป็นพลังงาน ลมนะครับแล้วก็ส่วนที่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับอีก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าจะใช้เงื่อนไขเดิมนะฮะนั่นก็หมายถึงว่าคนที่เคย เขาเรียกว่าผ่านคุณสมบัติในรอบที่แล้วในในรอบแรกเนี่ยก็จะเรียกเข้ามาคุยเลยนะครับแล้วก็ดูความพร้อมว่าถ้าคุณมีความพร้อมคุณสมบัติคุณก็ผ่านแล้วอันนี้ก็จะสามารถที่จะ
อืม
มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญารับซื้อไฟได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบสองเฟสแรกนะครับก็ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์สำหรับพลังงานแสงอาทิตย์และก็พลังงานลมอีกหกร้อยเมกะวัตต์นั่นเองนะฮะก็มีความคืบหน้าล่าสุดมาแล้วนะครับ
อ่ะนี่ก็เป็นแผนนะฮะ
อือฮึ
ที่จะมุ่งสู่การเป็น net zero
ครับ
ผมว่าวันนี้คือท่านผู้ชมนะฮะนักลงทุน ตลอดจนประชาชนทั่วไป
ครับ
ก็เริ่มจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับ ความจำเป็นในการที่ต้องมุ่งสู่ net zero
อ่า
กันมากขึ้น
ครับ
นะแต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอ นะผมว่าก็อยากจะให้มีการรณรงค์ทำความเข้าใจ
อืม ครับ
เกี่ยวกับความจำเป็นนะฮะ ที่เราก็ต้องร่วมกัน
อือฮึ
ต่อสู้กับภาวะโลกเดือด
อืมโลกเดือดนะไม่ใช่โลกร้อนแล้วนะ
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
หรือปลุกปั่นทำให้เกิดความ กลัว
ครับ
อีกต่อไปมันคือเรื่องจริง
อืมครับ
มันคือเรื่องจริง
ฮะ
ช่วงปลายปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ไป สำรวจ
ครับ
บริเวณขั้วโลกเหนือ
อือฮึ
ที่กรีนแลนด์
อือฮึ
มันได้เห็นความแตกต่าง
ครับ
นะแล้ว ทั้งวิถีชีวิตของ เอ่อ กลุ่มชน
ครับ
ที่อาจจะอยู่กัน ปะปลายนะฮะอยู่กระจายกันไปในบริเวณนั้น
อือฮึ ครับ
หรือกระทั่ง สัตว์
อือฮึ
นะอย่างหมีขั้วโลก
อืม
แม้กระทั่งแมวน้ำหรือปลาวาฬ
ครับ
นะได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าแล้ววิถีชีวิตมันเปลี่ยนเลย
อืม
วิถีการ
ครับ
ทำมาหากินหรือการล่าสัตว์
ครับ
นะตลอดจนการล่าเหยื่อของบรรดาสัตว์ต่างๆ
อืม
เปลี่ยนไปหมดเลย ฉะนั้นผมว่าอันนี้มันเป็นความจำเป็น
อืม ครับ
ซึ่งไอ้ความจำเป็นตรงนี้มันก็จะนำมาสู่การกำหนดเงื่อนไขกติกา
ครับ
ทั้งด้านการพาณิชย์
ครับ
ด้านการคมนาคม
อืม
ด้านการมหาดไทยเช่นเรื่องของการวางผังเมือง
อา ๆ ใช่
กำหนดด้านงานโยธาต่างๆนะฮะ
อือฮึ ครับ
ด้านการพลังงานเช่น
อือฮึ
การออก PDP ใหม่
อืมครับ
นะฮะการเขียน PDP ใหม่เอ่อมันมีมันมีมันมีผลไปในทุกภาคส่วนฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การรีบทำหรือว่าสร้างความรู้ความเข้าใจ
อือฮึ
นะองค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
มันจึงเป็นประเด็นสำคัญอย่างยิ่งยวดนะฮะก็ เดี๋ยวรอติดตามเราเองก็มีแผนการนะฮะในการที่จะ รณรงค์ให้ความรู้ในเรื่องนี้ด้วยจำเป็นนะแล้วมันไม่ใช่แค่บริษัทใหญ่ที่ต้องทำ
อา
มันต้องมองเป็น value chain
อา ๆ ๆ
บริษัทใหญ่บอกวันนี้สมมติมี อี เอส จี rating
ครับ
ขนาดนี้
อือฮึ
comply เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมเรื่องธรรมาภิบาล
ครับ
มาดีแล้วแต่สมมติส่งของไปขาย
อะฮะ
ยุโรป
อา
เขาถามกลับมาว่าอ้าวแล้ว vendor อยู่อะ
อ๋อ
supplier อยู่อะ
เออ ๆ ๆ
อี เอส จี rating เขาเป็นยังไงอ้าวงงเลยฮะทีนี้
อืม อ่า เขาเรียกว่าหงายหลังมาเลยนะ นะครับ
ฉะนั้นมันเป็น value chain มันไม่ใช่แค่บริษัทใหญ่
อืม
บริษัทกลางบริษัทเล็กก็ควรทำนะแล้วผมว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปรอให้กฎหมาย
อา ใช่ ครับ
มันประกาศใช้
อ๋อ ไม่ต้องรอนะ
กฎหมายก็คือพรบ climate change
อา ใช่ ๆ
ไม่ต้องรอให้มันประกาศใช้
อือฮึ
บริษัทห้างร้านท่านรู้อยู่แล้วต้องปรับตัวอย่างไร
อืมครับ
นะ ผมว่าชิงลงมือซะก่อน
อืม
ไม่แน่
ครับ
พอเริ่มปรับเปลี่ยนนะองค์กรเพื่อที่จะรองรับเรื่องนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ
มันอาจจะเห็นโอกาสทางธุรกิจ
อือฮึ
อะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้อาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะ
อา เพราะดูไม่แน่นะ ทำไว้ก่อนเนี่ย อีกหน่อยขายคาร์บอนเครดิตก็ได้นะ เป็นรายได้ด้วยนะ
อืม
อาจจะเป็นรายได้ที่แบบว่าอาจจะลงทุนไปแล้ว หรือว่าซึมซับไปแล้วด้วยนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ นะฮะ
อ่ะโอเคประมาณนี้ขออนุญาตแถม
ครับ
<laughs> ขออนุญาตแถม
<laughs> ครับ